สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mr.suck HotHead ที่อยู่กับเกม Infestation The NewZ นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำเมืองฟาร์มนะครับ มันก็คือไม่ใช่เมืองไหนไกลมันคือเมืองเดิมนะครับ Dead Valley นะครับ ที่ผมเคยมายิงบอสในคลิปบอส 20 ตัว แล้วก็เคยมาดักคนฟาร์มนะครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ย ผมว่ามันเป็นเมืองฟาร์มที่ดีเลยครับหนึ่งเลยถ้าเรามีรถเราสามารถลากผีได้ครับ แล้วก็มีปืนมีแม็ก ให้ drop เพียบเลยครับ ตอนนี้เพราะเขาสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ แล้วก็ มีบางทีนะครับ ก็จะมีกล่องหรือมี snipe drop ด้วยนะครับ แล้วก็มีบอสให้ยิง แต่เมืองนี้ผมขอแนะนำไว้อย่างหนึ่งครับพี่ผมเคยแนะนำไปแล้วในคลิปดักคนฟาร์มนะครับ ก็คือห้ามมาฟาร์มเด็ดขาด ถ้าไม่ใช่เซิร์ฟฟาร์มนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับ เขาจะมีคนมาดักฟาร์มเต็มไปหมดเลย คนดักฟาร์มเนี่ยเยอะมากเลยครับ มันเอาไว้สำหรับยิงกันแล้วโดยเฉพาะ เพราะบางทีเงี้ยก็มีคนเอา snipe ลงมาเหมือนกัน แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะลองพาไปทัวร์ดูนะครับว่า เมืองนี้ผมจะได้อะไรมาบ้างในหนึ่งคลิปนี้ครับ ผมจะพาทัวร์เมืองให้หมดเลย ไปชมกันเลย นี่ครับก็มาถึงศาลาแรกครับ ตามศาลาเนี่ยครับ มันจะมีอาวุธแล้วก็ drop มากมายเลยครับ เราสามารถมาฟาร์มปืนฟาร์มกระสุนได้ที่นี่เลยครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามาที่นี่ครับ เราควรจะ สำรวจตามบ้านนะครับ ตามบ้านจะมีของเยอะมากครับ แล้วบางทีก็จะมีพวก snipe drop ด้วยครับ เดี๋ยวลองไปชมกันว่าผมจะมีเจอ snipe หรือเปล่า ไปชมกันเลย เนี่ยครับ นอกจากตามบ้านเมืองครับ ก็อย่าลืมมาดูตาม ไอหอคอยพวกหอคอยพวกนี้ผมเคยเจอ drop กล่องพรีเมียม drop snipe ก็เคยเจอนะครับ ดังนั้นก็วิ่งให้ครบครับ ถ้าเรามีเวลาว่าง ที่นี่เหมือนว่ามันเป็นเหมาะสำหรับ ฟาร์มปืนฟาร์มกระสุนมากกว่าครับ แล้วก็มีฟาร์มบอสด้วยครับ เห็นไหมครับ พูดถึงก็เจอเลยเป็น normal skin box นะครับ แล้วเป็นพวกกระสุนแล้วก็ปืนทั่วไปนะครับ โอ้ยเจอกระสุน QLB ด้วย Custom Gorilla เนี่ยครับเราวิ่งให้หมดเลยครับเนี่ยนอกจากตรงนี้นะครับ ก็จะมีตรงนู้นเนี่ยครับที่เป็นศาลาส่วนมากตรงศาลาตรงหอคอยเนี่ยจะ drop ครับแล้วก็จะมีภายในตัวเมืองแล้วก็ตามบ้านนะครับ เดี๋ยวเราค่อยวิ่งมาดูนะครับ แต่ถ้าวิ่งอ่ะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับมันจะมีบอสอยู่ครับ ถ้าเป็นไม่ใช่โซนในเมืองครับ โซนพวกเนี้ยครับมันจะมีบอสอยู่ตามจุดครับ จะมีประมาณ4ตัวครับ ส่วนใกล้ๆเมืองครับ ในเมืองครับจะมีบอสอยู่1ตัวครับ ถ้าจะวิ่งก็ดูดีๆก่อน เพราะว่าถ้าวิ่งมาตรงนี้มันจะไม่มีที่ให้หลบครับ ต้องยืนบู๊อย่างเดียว นี่ครับ ก็ได้เป็นพวกกระสุนนะครับ ได้ med kit เป็นยา แล้วก็ปืนทั่วไปครับ ส่วนมากเป็น drop ปืน drop อะไรพวกนี้ครับ ตรงนี้ก็ได้ปืนทั่วไปนะครับ พวกอาวุธตี ผมเก็บหมดครับ ผมโลภ <laughs> พวกนี้ผมก็เอามาถอดเอากระสุนได้นะครับ เนี่ยครับ ตามบ้านพวกนี้ก็มีเหมือนกันครับ เราวิ่งก็สำรวจให้ครบครับ ย้ำนะครับ อย่ามาเซิร์ฟปกติครับ ถ้ามาเซิร์ฟปกตินี่โอกาสอยู่รอดนี่ยากมากครับ เพราะคนมาดักคนฟาร์มเยอะมากเลย เนี่ยในนี้ก็จะมีนะครับ เป็นพวกปืน พวกกระสุนต่างๆ คือดีสำหรับคนที่จะมาฟาร์มพวกปืนเลยครับ คือมันปืนมันเยอะมากครับ ไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่น เพราะส่วนมากคนมาที่นี่ก็แค่มายิงบอสอะครับ ถ้าสมมติว่ามาฟาร์มปืนที่นี่ก็สบายเลย มีปืน drop เยอะเลย นี่ครับ ตามบ้านอะไรก็จะมีครับ เนี่ยครับ ก็จะมี เนี่ยมี med kit ตามซากตรงนี้ก็มีนะครับ เพราะผมเคยมา ผมเคยได้สไนตรงนี้ก็เคยได้เหมือนกันนะครับ ก็มีปืนเหมือนเดิมนะครับ เก็บหมด เก็บเรียบ นี่ครับ เราก็มีบนนี้ครับ ก็มีพวกแม็กพวกนี้ครับ ปืนเหมือนเดิมครับ แต่ละจุดมีปืนทุกจุดมีปืนหมดครับ ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะเจอพวก skin box แล้วก็เจอพวก sniper นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปในตัวเมืองกันบ้างนะครับ ในตัวเมืองก็สำรวจตามบ้านเลยครับ ทั่วไปครับ นี่ครับมันเป็นที่ดีสำหรับ drop C Max มากครับกระสุน SVD พวกนี้เยอะมากครับ ก็ไปกันต่อครับ เคตายเฟมัสนี่พวกนี้ drop ในซอกนี้ผมเคยเจอ sniper ในซอกนี้นะครับ เยอะมากครับ เข้าไปครบทุกจุด เนี่ยครับปืนมีทุกจุด ส่วนในนี้นะครับในนี้ผมเคยเจอ drop sniper อยู่ตรงนี้เลยครับก็พยายามเดินเข้ามาดูหน่อยนะครับ สำรวจให้ครบครับมีหลายจุดเห็นไหมครับปืนนี่อื้อเลย นี่ก็มีสไนกากนะครับผมไม่เก็บ นี่มาไม่ทันไรเลยครับของผมน้ำหนักผมแต่ละขนาดผมเก็บปืนแค่ที่ผมใช้กับ C Max นะครับ เอ้ยแล้วก็ Max นะครับ นี่ได้เมดคิดอีกแล้ว อันนี้ นี่ครับได้กระเป๋าใหญ่ด้วยครับ ฟาร์มในห้องเสร็จก็อย่าลืมไปฟาร์ม ห้องใต้หลังคาด้วยครับเอ้ยไม่ใช่ห้องใต้หลังคาบนหลังคาครับนี่บนหลังคาก็มีเหมือนกัน มีเพียบเลย เพียบเลยครับมารอบนึงนี่ก็อิ่มแล้วครับเดี๋ยวผมเคลียร์ของแป๊บ ไปกันต่อเลยครับก็เหลือแค่ในห้องข้างหน้าเนี่ยครับที่ยังไม่ได้ไป แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะมีนะครับ ตรงเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปบนนี้ก่อน ครับ วันนี้ของเพียบเลยเนื่องจากว่าของผมจะเต็มแล้วครับ ผมจะเลือกเก็บบางส่วนแล้วนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปชั้น2ปืนเต็มไปหมดเลยครับ บนนี้ผมก็เคย drop snipe นะครับ นะครับ Mac SVD Max Snipe ก็จะ drop เยอะนะครับ แต่นี่กระเป๋าใหญ่2อันแล้วนะครับ อู่รถผมก็เคยเจอ drop sniper เหมือนกันนะครับ medkit ก็มักจะ drop นะครับนี่ครับ ก็ผมก็ได้พาทัวร์เมืองนะครับ เมือง นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เมืองบนนะครับ Death Valley นะครับ เหมาะสำหรับการฟาร์มปืนฟาร์มบอสมากเลย แต่ที่สำคัญนะครับ อย่ามาเซิร์ฟปกติครับ เด็ดขาดให้มาเซิร์ฟเฉพาะเซิร์ฟฟาร์มเท่านั้น เพราะที่นี่มีแต่คนดักคนฟาร์มเต็มไปหมดเลย เอาละครับ ผมก็ขอจบคลิป แนะนำมือใหม่แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ